คลิปนี้จะมาอัปเดตหอศิลป์นะคะ อัปเดตแผงรอตัวเองนี่แหละ ปีนี้เพิ่งเคยมา ปีที่แล้วจะไม่ได้มาหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้มามานานมากแล้วเหมือนกัน เท่าที่เดินดูเมื่อกี้นะคะ ชั้นที่เชื่อมกับ BTS คือชั้น 3 เข้ามาคือแบบคาเฟ่เยอะขึ้น แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างในปีนี้
จะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ มีที่เล่นเปียโน มีร้านหนังสือ มีร้านขายของฝาก เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างใช่ไหมคะคุณเกด
ค่ะแต่ก่อนลงไปใครเล่นเปียโนหรือว่าลูกหลานใครเล่นเปียโนนะตอนที่เราเข้ามาตอนแรกอะมีน้องมาเล่นเปียโนอยู่เดี๋ยวแบบขึ้นภาพให้ดูหรือว่าถ่ายจากมือถือไว้แป๊บเดียวคือแบบเล่นได้จากวันนี้นะคะ จนถึง 19 เมษพฤษภาเป็นของยามาฮ่านะ ลูกหลานใครมีความสามารถมาเล่นตรงนี้แล้วก็ถ่ายคลิปไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้คาเฟ่เพิ่มขึ้นหลายคาเฟ่เลย Coffee Boom
อ๋อ มีคาเฟ่ คนนั่งเต็มนะตอนนี้เพราะว่าอากาศมันร้อน
คนเต็มเลยร้านที่สองมันติดติดกันหมดเลย ก็พาราได
นี่เราอยู่ชั้น3
เอ็นไฟนะคะ เป็น photo house ใครอยากแบบไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขาจะมี prop ให้แต่งนะเดี๋ยวเข้ามาดูกัน นี่หัว เป็นแบบวันพีซอะไรอย่างงี้ จะเป็นน้องโพดำน้องโพแดงอะไรอย่างงี้แต่งก็ไปถ่ายรูปได้เลย
เธอชุดน่ารัก
ดูนะ แต่ยังไง
โดนัท
โดนัทที่มีรูแล้วก็มีจริงใจ เข้าไปเมื่อกี้นะคะ 180 บาทเป็นห้องๆนะ ทุกคนแต่งตัวเสร็จแล้วก็คือเข้าไปถ่ายได้เลย 180 บาท ได้รูปเก๋ๆกลับบ้านใช่
ห้องสวยเลยเนาะ
มีหลายแบบเลยนะ
เราไม่ได้มานานเหมือนกันนะ เขามีอะไรเยอะแยะ
งานบ้านเป็นแบบพาราไดซ์ตอนนั้นที่เคยไปกินที่เป็นคาเฟ่อะ
นี่กำลังต่อรองกับเกดอยู่
ที่นี่ก็มี นี่
ว่า
ที่มันจะเป็น Chocolate อะใช่ปะตอนนั้นที่เป็น Chocolate ชาไทย
มีโต๊ะว่างไหมนะ
มี พาราไดค่ะ เข้ามาแล้วมันจะมีทั้ง Chocolate เลยนะ มีแบบหลายรสเลย มีส้มฉุนต้มยำนะคะ มากมาย double dark อะไรที่เกดจะกินก็คือชาไทยค่ะ มันเยอะมากจริงๆทุกคนดูดิ น่ารักมากและสวยมากเห็นปะนี่ชาไทย ตึง นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเกดก็จะกินชาไทยหวานน้อย นี่นะบรรยากาศร้าน ได้มาแล้วค่ะทุกคนของเกดชาไทยค่ะหวานน้อยของพี่อั้นชาเขียวเป็นแบบมัทฉะแยกชั้นมาเลยสวยมากแล้วก็ Chocolate ชาไทยค่ะทั้งหมดนี้240แก้วละ80แล้วก็ Chocolate ชิ้นนี้นะ80จ้าแต่ว่ามันอร่อยตอนนั้นเคยกินแล้วมันแบบเจ้มจนมากร้านนี้เขาดังเรื่อง Chocolate นะคะแต่ว่าเรากินชากันทั้งคู่เลย <laughs> รางวัลการันตีนะคะ International Chocolate Award เลยนะคะ World 2022 Gold นะคะทุกคนมาต้องสั่ง Chocolate นะเป็นชิ้นก็ได้หรือว่าใครอยากสั่งเป็นแบบโกโก้เนี่ยเขาก็มีเมนูให้เลือกชอบ feel ร้านมากแต่ตกแต่งสวยมากเป็น feel แบบไม้ๆโค้งๆนี่นะคะเคาน์เตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ก้อนนี้80 บาทกลิ่นชาไทยหอมใช่ไหมไหนกัดให้ดูข้างในว่ามันแบบเป็นไส้แบบเยิ้มๆหรือเปล่าเป็นไส้ชาไทยข้างในแบบนี้เลยโฟกัสไหมชาไทย lover แต่ใครอยากลองรสแปลกๆก็ลองได้นะมีพวกรสต้มยำรสแบบส้มฉุนอะไรเงี้ยพี่อ้านชิมชาเขียวแล้วเป็นไงคะ
อร่อย
ชาเขียวก็ดีเข้มข้นไม่ได้เด่นแค่ Chocolate นะชาก็โอเคนะชิมชาไทยหวานน้อยก่อน
อร่อยอร่อย
แก้วก็สวยชาไทยก็โอเคเพราะเกสั่งหวานน้อยไปแล้วกิน Chocolate ไปมันหวานใช่ปะกำลังดีเพลินๆอันนี้เรายังอยู่แค่ที่ชั้น3นะคะยังไม่ได้ไปชั้นไหนเลยชั้นที่เชื่อมกับ BTS นะคะมา BTS สยามก็ได้เดินทะลุพวกสยามมาหรือว่ามาลง BTS สนามกีฬานะคะออกมาเจอเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ MBK มาบุญครองจิบชาเรียบร้อยนะคะลงมาชั้น2กันมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่ะมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะไทยแท้นวลจันทร์นี่ร้านนี้นะคะแล้วก็มีปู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 ตี่บะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะคะนี่แล้วก็ร้านนี้อะไรเอ่ยร้านนี้อะไรเนี่ยชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะกอบกรุบกอบกรุบนี่นะมีร้านอาหารน่ะนี่นะคะเผื่อใครหิว
ห้องนิทรรศการต่าง
ใช่ อ่ะนี่ <laughs> เราก็มองแต่ของกินนะ <laughs> ฝั่งขวามือค่ะมีห้องนิทรรศการนะนี่เข้าไปดูได้แต่เราบังกระจกนิดนึงนะกระจกใสมากนี่อ่ะเข้าไปดูห้องนี้ก่อน นี่ค่ะ น่ารักอ่ะ อันนี้เป็น น้องควาย เป็นผลงานของคุณพานุพงษ์คงเย็นนะคะ ชื่อว่าบางคนก็คงบอกว่าควาย <laughs> ชอบชื่อผลงานนี้ ห้องนี้นะคะที่เข้ามาเป็นผลงานของคุณพานุพงษ์คงเย็นทั้งหมดเลยนะคะ มันจะเป็นแบบมิติของความงามนะที่ซ่อนอยู่ในแง่มุมต่างๆนะคะ ของโลกปรากฏแบบเป็นความงามนะคะ เกิดขึ้นได้เนี่ย เป็นปกติของสรรพสิ่งนะคะ เราก็จะเห็นได้จากแบบอันนี้รูปนี้เป็นรูปใหญ่เลยนะ รูปนี้ เป็นตัวอะไรมีหลายรูปอะมันเหมือนเป็นน้องวัวน้องนกอยู่ในรูปเดียวกันนี่นะคะ แต่ที่เราชอบมากก็คือภาพน้องควายนี้นะ น่ารักอ่ะ อันนี้เหมือนวัวหรือควายก่อน เอาดีๆ น่ารักมากเลยอ่ะ วิรูปนี้เป็นรูปที่แบบเด่นที่สุดเลยอ่ะ Black Sea นะแล้วมันอยู่เป็นแบบภาพแบบกลางห้องเลยนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นพวกแบบน้องปลา เนี่ย มาเดินชมได้เลย ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทุกคน อุ๊ย <laughs> อันนี้ ก็เป็นความงาม เทพีวีนัสแห่งวิลเลนดอฟหรอ นี่ ดูดิ เป็นเทพีปะ เราไม่ต้องสมบูรณ์แบบนะคะ เราเป็นเทพีกันได้เห็นไหม สวยอะ ข้างบนก็เป็นสีรุ้งนะคะ เหมือนแบบสื่อความหมายถึงพรายหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คือศิลปะมันไม่มีถูกไม่มีผิดทุกคนสามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ นี่ ไป ห้องนี้ก็ยังเป็นผลงานของคุณพานุพงษ์คงเย็นนะคะ แต่ว่าจะเป็นแง่งามบนความไม่สมบูรณ์นะ อย่างก็คือไม่สมบูรณ์นั่นแหละ แต่ว่ามันสวยงาม อย่างภาพเนี้ยชื่อว่าภาพวานวานวานละนะคะ ปะ มันจะมีรูปตา มีรูปวานอยู่ เนี่ย มันแบบรวมกันอยู่ในภาพเดียวกัน แล้วให้ทุกคนมาดูภาพนี้ พี่อันชี้มาให้ดู ตอนแรกเราก็แบบใช่เหรอ นี่ทุกคนเห็นปะ มันเป็นรูปเหมือนหน้าคุณผู้หญิงอะเนี่ย เหมือนแอบมองเราอยู่ แล้วก็มีรูปนี้ด้วย เป็นรูปตานะคะ ทุกอย่างเหมือนจะเป็นรูปตาแล้วก็มีรูปวาน Keep one's eye on นี่ชื่อรูปภาพนี้นะคะ แล้วก็ภาพนี้เราสงสัยทุกคน มาน้ำเป็นปลาหรือไม่ อ่ะ คอมเมนต์ตอบค่ะทุกคน มาน้ำเป็นปลาหรือไม่ ดีแล้วมันเป็นแบบเนี่ย ยีราฟ แต่ว่าเป็นตัวไม้บรรทัด น่ารักอะระหว่างยีราฟกับนกกระจอกเทศ แต่ว่าจริงๆจริงๆถ้าตามจริงๆอ่ะยีราฟมันต้องสูงกว่าใช่ไหม แต่ว่าถ้าอย่างในรูปนี้ที่เขาแบบนำเสนอผลงานมานะคะ จะเป็นนกกระจอกเทศที่แบบตัวยาวกว่า อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ This summer ดูดิเขาเปิดกระโปรงอยู่อ่ะ เออ น่ารักดีนะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นแบบร่มชูชีพรูปแตงโม ชื่อภาพว่า The Journey ค่ะ นี่ ปะ น่ารักอ่ะ ดูเพลินๆเลยนะ แล้วสีสันมันสดใสมากเลยอะของพอแบบผลงานชุดเนี้ย อันนี้ Dolphin Show นะคะ ชอบนะ ชอบผลงานเซตนี้อะ ต้องออกแรงอีกเยอะ อ่ะ นี่คือชื่อภาพนี้ น่ารักอะ ออตโต้กำลังมองสาวสวยคนหนึ่งอยู่ ออตโต้น่าจะเป็นน้องลิงนี่แหละ นี่นะ มีภาพให้ดูเยอะเลย ใครหิวก็ทานได้ค่ะ ข้างนอกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านหมูกรอบด้วย ขยับมาอีกห้องหนึ่งค่ะ มูดแบบเปลี่ยนแทบปรับไม่ทันเลย เป็นสภาวะทางอารมณ์จากอดีตและการทำลายนะคะ เป็นของคุณปฏิภาณนะคะ สมทิพย์อ่ะ ทุกคนเริ่มดูที่ภาพนี้ เป็นแบบว่า
สมบัติของศิลปิน
อ่ะ นี่นะคะ มันแบบคนละ feel กับเมื่อกี้ที่แบบว่า สดใสน่ารัก อันนี้เป็นแบบศิลปะแบบ
อันนี้มันคือแบบมนุษย์ที่แท้จริง
ทำลายล้าง นะ อ่ะ ให้ดูแบบวงกว้างๆนะคะนี่ ใครอยากมาดูมาดูได้ อันนี้อยู่ชั้น2 แล้วก็จะมีเป็นแบบ เป็นประติมากรรม เป็นผลงานแบบอย่างนี้ด้วย อันนี้มีความน่ากลัว ดูแบบมีหลายตามากเลยอะ นี่นะคะ สีสันก็จะแบบ สด อันนี้ก็คือเห็นเป็นโครงกระดูกเลย ข้างนอกก็จะมีร้านขายของนะคะ เผื่อใครอยากวาดรูประบายสีนะคะ มีร้านขายสี มีทั้งสีไม้นะคะ สีน้ำ สีโปสเตอร์ที่ได้เรียนตอนเด็กเห็นปะ เป็นกระปุกกระปุกผสมสี นี่นะ เข้าไปซื้อได้เลย อุ๊ย ไวโอลิน ใครเล่นเป็นบ้างอะ ชอบดูชอบฟังแต่ว่าเล่นไม่เป็น สวยมาก
มีแซกโซโฟน
มีให้เช่าห้องซ้อมด้วย 300 ต่อชั่วโมงนะคะ
รับซ่อมด้วยนะถ้าใครมีเครื่องดนตรีไทย
เพิ่งเคยรู้เลยอ่ะ มีใครมีแบบมาที่หอศิลป์ได้นะคะ ดิชั้น2ไปดูชั้น1 ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องโอเปร่าเลยอะ มีใครร้องเพลงอยู่ข้างบน
วันนี้เราจะอยู่แค่ชั้นนี้นะคะเราจะไม่ขึ้นข้างบนที่เราเคยไป
<laughs> ทำไมคะ <laughs> ป่า ชั้น2ตรงใกล้ๆลิฟต์นะคะ จะมีเป็นแบบนี้ที่เขาวาดรูป ใครอยากมานั่งเป็นนางแบบ ให้ศิลปินวาดรูปก็จัดไปเลย แต่ว่าคุณต้องนั่งนิ่งๆนิดนึงนะ <laughs> จะได้วาดแบบได้เป๊ะๆลงมาตรงชั้น1นะคะ ก็มีโถงเขามีวางเก้าอี้แบบจัดให้นั่งได้เลยนะ แล้วก็ใครอยากแบบขึ้นลิฟต์ไปดูชั้นบนก็ขึ้นได้
ให้นั่งปล่อยจอยได้
แล้วก็มีร้านขายของนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟ ตอนนั้นที่เรามากินร้านมันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ อันนี้คือแบบเหมือนเขาขยายห้องอ่ะ แล้วก็โปร่งขึ้นเยอะเลย ดูดิ เป็นกาแฟแบบ feel แบบกาแฟ drip นะ นี่นะคะ เผื่อใครอยากมา มีจุดประชาสัมพันธ์ด้วยอยู่ขวาสุด ใครแบบสายกาแฟเข้มๆอ่ะ แนะนำเลยร้านนี้ นี่มีร้านขายของ แล้วก็มีโต๊ะเนี่ยมานั่ง
เขามีโต๊ะให้จริงจังเลย
ใช่ นี่ค่ะ ดูดิ ร้านขายของ น่ารักมาก กระเป๋าแบบ เป็นกระเป๋าสงสาร 170 นี่กระเป๋าเป็นรูปแบบ รูปอะไรอะ รูปข้าวเหนียวมะม่วง รูปมังคุด นี่ค่ะ อันนี้ชั้น1นะ ลงไปดูชั้น L กันค่ะ เป็นบันไดนะ เป็นบันไดหมุนนะ มีห้องสมุดศิลปะด้วยทุกคน แต่น่าจะนี่นะคะ ก็คืองดใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะ งดใช้เสียงตามแบบ ห้องสมุดปกติเลย นี่ค่ะ เราดูนิทรรศการตรงนี้ก็มีนิทรรศการข้างล่าง สวยนะ น้องน่ารักมากเลยอะทุกคน เหมือนนั่งอ่านนิทานกับตุ๊กตาหมี แต่ในความน่ารักมันดูมีความน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ น่ารักอะ นี่ มาดูตรงนี้เป็นแบบ เหมือนสวนสัตว์เลยอะ น่ารักมาก ดูดิ ทุกคนเห็นตัวอะไรบ้างในนี้ เยอะมาก
ผีเสื้อนก
กระรอกลิง ช้าง
เห็นนกกินปลาด้วย
นกอะไรนะ มันเรียกว่านกอะไรนกกระยาง
เขามี detail ด้วยนะ
เยอะนะ นกก้องนกแก้ว สิงโต กวางปะ กวางไหม
ไหน
กวางหรืออะไรทำไมเขามันแปลกๆ ทุกคนตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเห็นแต่เสือ
นี่เสืออยู่นี
ไม่ใช่กวาง
่เสืออยู่ตรงนี้ สิงโต เฮ้ยชอบอ่ะ เหมือนได้ไปสวนสัตว์เลยอ่ะ เขาวาดได้แบบ มันเหมือนจริงมาก แล้วมันดูมีความพริ้วไหวอ่ะ นี่นะ ไม่รู้ผลงานชิ้นเดียวกันหรือเปล่านะคะ อันนี้อยู่ชั้น L นะทุกคน ชั้นล่างสุด ดูดิ น่ารักอ่ะ เป็นแบบผลงานแบบเป็นแบบ3มิติ ทุกคนอย่าลืมลงมาชั้น L นะคะ มันจะมีแบบนิทรรศการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะ แต่ตอนนี้นิทรรศการนี้น่ารักมาก หลาย feel เหมือนกัน อันนี้เป็น feel แบบเหมือนภาพล้อเลียนอะ
อันนี้ในโลกปัจจุบัน
<laughs> ดูหน้านี้ตลก อ่ะ นี่
เด็กจริงจัง
น้องแบบ น้องเล่นเกมแบบ เอาจริงๆนะทุกคน ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าแต่เราหนึ่งคนเลย เวลาเล่นเกมแล้วคือแบบหัวร้อนอะใครบอกว่าเล่นเกมแล้วผ่อนคลาย นี่เล่นเกมแล้วแบบโอ๊ยหงุดหงิดทำไมไม่ชนะสักที feel นี้แบบได้เลยภาพนี้ทุกคน อันนี้หลอนแดก อุ๊ยขอโทษ อ่านตามภาพเขาเลยนะ นี่เราก็จะมีเป็นแบบ feel แบบอย่างนี้ ที่เราให้ดูน้องพญานาค น่ารักมาก ทำจากผ้า ศิลปะมันเป็นได้หลากหลายรูปแบบมาก แล้วดูนี่เขาเอาแบบเสื้อผ้ายีนมาตกแต่ง สวยมาก ตรงนู้นเก็บเป็นแบบเหมือนพระพุทธรูป มันเป็นลานแบบกว้างๆนะคะ ชั้น L ก็คือมีหลากหลายแบบหลายๆนิทรรศการรวมๆกัน แต่ว่ารู้สึกว่านิทรรศการเนี้ยที่เรามาเนี่ย <laughs> มันวันนี้วันสุดท้ายนะ <laughs> ทุกคนก็ มาก็คือบางทีนิทรรศการมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ เรียกได้ว่ามาได้ตลอดหอศิลป์อ่ะ ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปแบบพระพุทธรูปอ่ะ เป็นแบบศิลปะแบบภาพปะติดทุกคนมาดูใกล้ๆถึงได้เห็น เนี่ย เป็นกระดาษชิ้นเล็กๆอ่ะ เด็กๆใครทันมั่งใครเคยทำมั่งงานศิลปะแบบเนี้ยเป็นแบบ ปะติดออกมาเป็นหลายๆสีเป็นแบบเศษกระดาษ แล้วออกมาเป็นภาพใหญ่ๆแบบนี้เลย อลังมาก นี่ อันนี้ก็มี อันนี้เป็น คนรักกัน เติมเน็ตมาดูคนเขารักกันเหรอ
รักไม่มีพรมแดนนะคะ
เฮ้ย แล้วมันเห็นชัดเลยนะ ภาพเป็นแบบ จุ๊บๆแบบ เขาทำได้แบบมันสรีระต่างๆ มัน เห็นชัดมากเลยอะ
ความรักไม่มี
ดี ให้ดูใกล้ๆมันเป็นเหมือนเป็นผ้าเป็นมุ้งลวดอะเป็นแบบลวดๆ แต่เขาขดแล้วมันแบบ ดูดิทุกคนเห็นปะมันชัดมาก
นี่เขามีการแบบว่าอะไร
มีรูปปัดมีอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันเป็นศิลปะได้หมดเลยนะคะ ไปดูผลงานซิเป็น ของคุณอะไร อันนี้เป็นเทคนิคสื่อผสมนะคะ ของคุณอภิสิทธิ์ล้อไป ความรักความสัมพันธ์แล้วก็เส้นเลือด อ๋อ นี่ไงมันเป็นเส้นเลือด เห็นปะที่เป็นสีแดงๆนี้มันคือเส้นเลือดนะคะ เรายังอยู่ที่ชั้น L ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศแห่งวิถีชีวิตครัวเรือนนะคะ ของชนบทชนเผ่าปภากยอนะคะ ทุกคนอยากให้เห็นว่ามันเหมือนจริงมาก เห็นปะเหมือนเปลวไฟมันแบบ กำลังลุกโชนตรงหม้อก้นหม้อหม้อดำๆด้วยนะ ว่าเนี่ย หรือ เหมือนบ้านแบบสมัยก่อนอะดิเห็นปะขวดน้ำมันขวดซอสจะแบบ เกอะเกอะกลางๆนิดนึง ล้มๆสวย มีอีกภาพหนึ่งเป็นการต้มน้ำภาพที่เราเห็นภาพแรก ดูดิ ที่บ้านยังมีกาแบบนี้อยู่เลยนะ เป็นแบบตูดแบบว่าไม่ไหม้ดำๆ เห็นป่ะเขาวาดสีเปลวไฟได้แบบ เหมือนจริงมาก ได้ feel แบบสุดๆ ชั้น4มีร้านไอซ์เดียนะคะ เป็นไอศครีมรูปต่างๆ มีน้องแมวรูปอะไรอย่างเงี้ย ผลไม้ ข้างๆเป็นมุกโมบาย นี่นะคะ อันนี้เป็นร้านขายพวกจิวเวลรี่ แล้วก็ตรงกลางอ่ะจะมีแบบที่ขายกระเป๋าผ้าขายแบบของกระจุกกระจิกน่ารัก กระเป๋าผ้า สมุด
I think also right now is a depression because all
เอ๊ะ นั่นใครนั่งอยู่น่ะพี่อา <laughs> นี่เรามาที่ชั้น4แล้วนะคะ ดูน้องน้องน่าจะเหงาไหม เหงาไหมลูก มาชั้น4มาเจอน้องได้นะคะ ถ้าน้องยังอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าน้องนี้จะอยู่ถึงวันไหนนะคะ นี่แล้วก็เนี่ยเห็นปะคุณฝรั่งกินไอศครีมของร้านไอซ์เดียนะคะ ตัวแรกเป็นหนูนะคะ ทุกคนตัวถัดมาเมื่อกี้มันจะเป็นฮิปโปแต่ว่ามีคนนั่งอยู่นะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ <laughs> เธอ เหมือนไม่ใช่อ่ะ ทุกคนตัวอะไรเนี่ย แต่มันน่ารักมากเลยนะ มันมีอยู่ตรงแบบรอบของชั้น4เลยนะคะ เก๋ๆอ่ะ ก็จะเป็นเก้าอี้ให้นั่งเห็นปะตัวข้างหน้าก็จะมีเด็กน้อยนั่งอยู่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ที่เราถ่ายมาเมื่อกี้นะ มันคือหุ่นนักกษัตริย์นะคะ หุ่นนักสัตว์ดีเนี่ย หุ่นนักสัตว์ 12 ราศีเป็นสีอะคริลิกนะคะ หุ่นไฟเบอร์กลาส นี่ ทุกคนดู ชั้น 5 นะคะ มีประชาสัมพันธ์ มีตู้ล็อกเกอร์นะ เพราะถ้าใครจะขึ้นไปถ่ายรูปไปดูนิทรรศการชั้นข้างบนนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าใหญ่ๆ ต้องฝากกระเป๋านะ แล้วก็จะมี Bacc Shop นะคะ มีตู้สติกเกอร์ด้วย ห้องน้ำก็จะอยู่ริมขวามือนะคะ ชั้น 5 ที่เราบอกใช่ไหมคะว่ามีล็อกเกอร์ใช่ไหม นี่นะคะ กระเป๋าแบบนี้นี่คือตัวอย่างที่อ้างสะพายมาให้ดูอะไรที่มันเป็นเป้แบบนี้นะคะ ทุกคนจะต้องฝากนะคะ ก็คือตู้ล็อกเกอร์ก็จะมีตั้งแต่ 10 20 30 แล้วแต่ขนาดกระเป๋านะคะ ใครที่จะขึ้นไปชมชั้นบนนะคะ 7 8 9 ต้องฝากกระเป๋านะ ถ้าเป็นเป้นะคะ แต่ว่ากระเป๋าใบเล็กแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่านี้เราเดินมาสักพักนี่คือเริ่มเมื่อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ขอเอาแค่นี้ก่อนนะ อัปเดตให้ดูประมาณนี้ก่อน จริงๆนิทรรศการข้างบนก็คือจะมีหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ สามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้ เดี๋ยวเราทิ้งเว็บไซต์ไว้ให้ในตรง detail ข้างล่างนะคะ มาได้เลยทุกคนหอศิลป์มาเที่ยววันที่แบบร้อนๆ ไม่รู้จะไปไหนมาที่นี่ได้นะคะ มีนิทรรศการหมุนเวียนเปลี่ยนชมให้แบบได้ดูเรื่อยๆ ใครอยากดูก่อนก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ หรือถ้า ใครไม่ดูก็มาดูชิวๆปล่อยจอยชมงานศิลปะ อย่างที่บอกมีคาเฟ่เพิ่มขึ้นหลายร้านเลย มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย มีร้านหมูกรอบด้วย เลิศครบจบในที่เดียวนะคะ ไปละฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามไว้หน่อยนะคะ อันนี้เอามาแบบเป็นคลิปคั่นๆ ระหว่างที่ตัด อิตาลีเนาะ ช่วงนี้รอคลิปก่อนนะคะ ยังไงชอบกดไลค์กด subscribe ไว้นะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ